สวัสดียามเย็น แสงแห่งวันนั้นมีหลายหลาย หมวดหมู่ ตัวอย่าง การงาน ลูกหลานเอ๋ย การงานก็เหมือนกับเรือที่แล่นข้ามมหาสมุทรชีวิต จะราบรื่นหรือเจอพายุ ขึ้นอยู่กับฝีมือและสติปัญญาของเรา ดั่งโบราณว่า ทำบุญให้ทาน ศีลทานเนี่ยวาจา กายกรรมให้พร้อมเพรียงดี หมายถึงการทำงานด้วยความซื่อสัตย์ ขยันหมั่นเพียร ไม่คดโกงใคร ผลบุญนี้จะกลับมาตอบแทน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คิดเสียว่า ทุกงานคือครู ทุกปัญหาคือบทเรียน จงเรียนรู้และเติบโตไปกับมัน แสงแห่งความสำเร็จจะส่องนำทางเราเสมอ ไม่ต้องกลัว ความดีมีที่ไป ความชั่วมีที่มา จงทำงานให้เต็มที่ เหมือนปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำพรวนดินถึงจะออกดอกผลให้ชื่นใจ หมวดหมู่ ตัวอย่าง ความรัก ความรักนั้นก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ ต้องอาศัยการดูแลเอาใจใส่ เหมือนที่เราดูแลจิตใจของเราเอง ดั่งสำนวนที่ว่า รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา รักที่ดีนั้นย่อมนำพาความสุขความเจริญมาให้ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์และเข้าใจในธรรมชาติของอีกฝ่ายเป็นสิ่งสำคัญ เหมือนแสงจันทร์ยามค่ำคืนที่ส่องสว่างนวลตา แม้ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนแสงอาทิตย์ แต่ก็ให้ความอบอุ่นและนำทาง ต้นรักจะแข็งแกร่งและงดงามได้ ก็ด้วยการดูแลอย่างสม่ำเสมอ จงมอบความรักด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และปราศจากเงื่อนไข แล้วความรักนั้นจะผลิดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมไปตราบนานเท่านาน หมวดหมู่ ตัวอย่าง ครอบครัว ครอบครัวนั้นเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นที่พึ่งพักพิงยามร้อนยามแล้ง เหมือนดวงตะวันที่ส่องแสงให้ความอบอุ่นในทุกเช้า ดั่งโบราณว่า รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา การสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนั้น ต้องอาศัยความรักความผูกพัน ความเข้าใจ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน เหมือนกับสายน้ำที่ไหลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต จงมองหน้ากันด้วยความเมตตา ให้ความรักแก่กันและกันเสมอ ความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการีก็เป็นสิ่งสำคัญ เปรียบดังรากแก้วของต้นไม้ หากรากแก้วแข็งแรง ต้นไม้ก็จะยืนหยัดมั่นคงได้นานเท่านาน ครอบครัวที่แข็งแกร่งจะนำพาความสุขความเจริญมาสู่ลูกหลานทุกคน หมวดหมู่ ตัวอย่าง สุขภาพ ร่างกายของเรานั้นเปรียบเสมือนวิหารที่รองรับจิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลทนุถนอมให้ดีที่สุด ดังคำสอนที่ว่า กายาคตาสติ คือการมีสติอยู่กับกาย เพื่อให้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง เปรียบได้กับแสงแห่งชีวิตที่ส่องนำทางให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า การกินอยู่หลับนอนอย่างพอเหมาะพอควร ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป เหมือนสายลมที่พัดเอื่อยๆ ให้ความสดชื่น ไม่ใช่พายุที่โหมกระหน่ำ การออกกำลังกายก็เหมือนกับการพายเรือ ถ้าเราไม่พาย เรือก็ไม่ไป ร่างกายเราก็เช่นกัน หากเราดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเยี่ยม ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยพลัง และมีแสงสว่างนำทางไปทุกเส้นทาง